ปฐมการบทที่29ยาโคบพบกับราเชลยาโคบเดินทางมาถึงดินแดนของชาวตะวันออกเมื่อเขามองไปก็เห็นบ่อน้ำบ่อนึ่งในทุ่งนามีฝูงแพะแกะสามฝูงนอนอยู่ข้างบ่อนั้นเพราะคนเลี้ยงแกะเคยตักน้ำจากบ่อนั้นให้ฝูงแพะแกะกินมีหินใหญ่ปิดปากบ่อเมื่อฝูงแพะแกะมาพร้อมกันที่นั่นแล้วคนเลี้ยงแกะ ก็กลิ้งหินออกจากปากบ่อตักน้ําให้ฝูงแพะแก่กินแล้วเอาหินปิดปากบ่อนั้นเสียดังเดิมยาโคบถามเขาว่าพี่น้องเอ๋ยท่านมาจากไหนพวกเขาตอบว่าเรามาจากฮารานยาโคบจึงถามเขาว่าท่านรู้จักลาบันบุตรชายนาโฮหรือไม่เขาตอบว่ารู้จักยาโคบถามพวกเขาว่าลาบันสบายดียหรือเขาตอบว่าสบายดีนั่นแน่ราเชลบุตรสาวของเขา กำลังมาพร้อมกับฝูงแพะแกะยาโคบจึงว่าเวลานี้ยังวันอยู่มากยังไม่ถึงเวลาที่จะให้ฝูงแพะแกะมารวมกันจงเอาน้ำให้แพะแกะเหล่านี้กินแล้วให้ไปกินหญ้าอีกแต่พวกเขาตอบว่าไม่ได้จนกว่าแพะแกะทุกๆฝูงจะมาพร้อมกันและให้กลิ้งหินออกจากปากบ่อน้ำก่อนแล้วเราจึงจะเอาน้ำให้ฝูงแพะแกะกินเมื่อ,อยาโคบกำลังพูดอยู่กับเขาราเชล ก็มาถึงพร้อมกับฝูงแพะแกะของบิดาเพราะเธอเป็นผู้เลี้ยงพวกมันเมื่อยาโคบและเห็นราเชลบุตรีของลาบันพี่ชายมารดาของเขาและฝูงแพะแกะของลาบันพี่ชายมัรดาของเขาก็เข้าไปใกล้กลิ้งหินออกจากปากบ่อน้ําเอาน้ําให้ฝูงแพะแกะของลาบันพี่ชายมัรดาของเขากินยาโคบจูบราเชลแล้วร้องไห้เสียงดังยาโคบบอกราเชลว่าเขาเป็นญาติของบิดาเธอ และเป็นบุตรชายของนางเรเบคาเธอก็วิ่งไปบอกบิดาของเธอเมื่อลาบันได้ยินข่าวถึงยาโคบบุตรน้องสาวของเขาก็วิ่งไปพบและกอดจูบยาโคบพามาบ้านยาโคบก็เล่าเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดให้ลาบันฟังลาบันจึงพูดกับเขาว่าเจ้าเป็นเลือดเนื้อของเราแท้ๆยาโคบก็พักอยู่กับเขาเดือนหนึ่งยาโคบแต่งงานกับบุตรสาวของลาบันแล้วลาบันพูดกับยาโคบว่า พระเจ้าเป็นญาติของเราจึงไม่ควรที่เจ้าจะทำงานให้เราเปล่าๆเ,เจ้าจะเรียกค่าจ้างเท่าไหร่จงบอกมาเถิดลาบันมีบุตรีสองคนพี่สาวชื่อเลอาน้องสาวชื่อราเชลเลอานั้นตาเศร้าแต่ราเชลนั้นรูปร่างสวยและงามน่าดูยาโคบก็รักราเชลเขาบอกลาบันว่าฉันจะรับใช้ท่านเจ็ดปีเพื่อได้ราเชลลูกสาวคนเล็กของท่านลาบันจึงว่า ให้เรายกบุตรีให้เจ้านั้นดีกว่าจะยกให้ชายอื่นจงอยู่กับเราเถิดยาโคบก็รับใช้อยู่เจ็ดปีเพื่อได้ราเชลเห็นเป็นเหมือนน้อยวันเพราะเขารักเธอยาโคบบอกลุงว่าเวลาที่กำหนดไว้ก็ครบแล้วขอให้ภรรยาฉันเถอะฉันจะได้เข้าไปหาเธอลาบันจึงชวนชาวบ้านมาพร้อมกันแล้วจัดงานเลี้ยงเมื่อเวลาคำ่ำลาบันก็พาเลอาบุตรีมามอบให้แก่ยาโคบและยาโคบก็เข้าไปหาเธอลาบัน ยกศิลปาสาวใช้ของเขาให้เป็นสาวใช้ของเลอาพอรุ่งขึ้นยาโคบก็เห็นว่าเป็นเลอาจึงกล่าวแก่ลาบานว่าทำไมลุงทำกับฉันเช่นนี้ฉันรับใชล้ลุงเพื่อได้ราชเชลไม่ใช่หรือทำไมลุงจึงล่อลวงฉันเล่าลาบานจึงตอบว่าในถิ่นของเราไม่มีธรรมเนียมที่จะยกน้องสาวให้ก่อนพี่หัวปีขอให้ครบเจ็ดวันของหญิงนี้ก่อนแล้วเราจะยกคนนั้นให้ด้วยเพื่อตอบแทนที่เจ้าจะรับใชล้ลุงอีกเจ็ดปี ยาโคบก็ยอมและรอจนครบเจ็ดวันของนางแล้วลาบันก็ยกราเชลบทตรีให้เป็นภรยาลาบันยกบิวฮาสาวใช้ของเขาให้เป็นสาวใช้ของราเชลยาโคบก็เข้าไปหาราเชลด้วยเขารักราเชลมากกว่าเลอาเขาจึงรับใช้ลาบันต่อไปอีกเจดปีพระยาเวทรงเห็นว่ายาโคบไม่รักเลอาจึงทรงให้เลอาตั้งขันแต่ราเชลนั้นเป็นหมัน่นนางเลอาตั้งขันคลอดบุตรเป็นชายและตั้งชื่อว่า รูเบนด้วยนางว่าเพราะพระยาเวถอดพระเนตรความทุกข์ใจของฉันเพราะเดี๋ยวนี้สามีจะรักฉันนางเลอาตั้งคันอีกและคลอดบุตรชายคนหนึ่งและว่าเพราะพระยาเวส่งได้ยินว่าฉันไม่เป็นที่รักพระองค์จึงประทานบุตรชายคนนี้ให้แก่ฉันด้วยนางตั้งชื่อว่าซิเมโอนนางตั้งคันและมีบุตรชายอีกคนหนึ่งนางกล่าวว่าครั้งนี้สามีจะสนิทสนมกับฉันเพราะฉันมีบุตรชายกับเขาสามคนแล้ว เหตุนี้จึงตั้งชื่อเขาว่าเลวีนางตั้งคันและมีบุตรชายอีกคนหนึ่งนางกล่าวว่าครั้งนี้ฉันจะสรรเสริญพระยาเวเหตุนี้นางจึงตั้งชื่อเขาว,ว่ายูดาแล้วนางก็หยุดมีบุตรปฐถมการบทที่สามสิบ เมื่อราเชลเห็นว่านางไม่มีบุตรกับยาโคบก็อิจฉาพี่สาวนางพูดกับยาโคบว่าขอให้ฉันมีบุตรด้วยหาไม่ฉันจะตายยาโคบโกรธราเชลจึงว่าฉันเองเป็นเหมือนพระเจ้าผู้ไม่ให้เธอมีบุตรหรือนางจึงบอกว่าบิลฮาสาวใช้ของฉันอยู่นี่จงเข้าไปหานางเถิดนางจะได้มีบุตรไว้ที่ตักของฉันฉันจะได้มีบุตรด้วยจากหญิงคนนี้นางจึงยกบิลฮาสาวใช้ของนางให้เป็นภรรยาของยาโคบ ยาโคบก็เข้าไปหานางบิลฮาก็ตั้งคันกับยาโคบและมีบุตรชายคนหนึ่งราเชลว่าพระเจ้าทรงตัดสินเรื่องของฉันและทรงฟังเสียงร้องทูลของฉันจึงประทานบุตรชายคนหนึ่งแก่ฉันดังนั้นนางจึงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าดานบิลฮาสาวใช้ของราเชลตั้งคันอีกและคลอดบุตรชายคนที่สองให้แก่ยาโครบราเชลจึงว่าด้วยการปล้ำสู้อย่างหนักฉันได้ปล้ำสู้กับพี่สาวของฉันและฉันได้ชัยชนะแล้ว นางจึงให้ชื่อบุตรนั้นว่านัฟทาลีเมื่อเลอาเห็นว่านางหยุดคลอดบุตรจึงยกซิลปาสาวใช้ของนางให้เป็นภรรยาของยาโคบซิลปาสาวใช้ของเลอาก็มีบุตรชายให้แก่ยาโคบเลอาว่าโชคดีจริงๆจึงตั้งชื่อบุตรนั้นว่ากาดแล้วซิลปาสาวใช้ของเลอาก็คลอดบุตรชายคนที่สองให้แก่ยาโคบเลอาก็ว่าฉันมีความสุขเพราะพวกสตรีจะเรียกฉันว่าเป็นสุข นางจึงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าอาเชอร์ในฤดูเกี่ยวข้าวสาลีรูเบนออกไปที่นาพบต้นดูดาอิมจึงเก็บผลมาให้เลอามานดาของเขาราเชลจึงพูดกับเลอาว่าขอผลดูดาอิมของลูกชายพี่ให้ฉันบ้างเลอาตอบว่าที่น้องแย่งสามีของฉันไปแล้วนั้นยังน้อยไปหรือจึงจะมาเอาผลดูดาอิมของลูกชายฉันด้วยราเชลตอบว่าเอาอย่างนี้อย่าโคบจะไปนอนกับพี่คืนนี้ เพื่อแลกกับผลดูดาอิมของลูกชายพี่เมื่อยาโคบกลับมาจากนาเวลาเย็นเลอาก็ออกไปหาบอกว่าเข้ามาหาฉันเถิดเพราะฉันให้ผลดูดาอิมของลูกชายฉันเป็นสินจ้างท่านแล้วคืนวันนั้นยาโคบก็นอนกับนางพระเจ้าทรงฟังเลอานางก็ตั้งคันและให้บุตรชายคนที่ห้าแก่ยาโคบฝ่ายเลอาว่าพระเจ้าประทานสินจ้างนั้นให้แก่ฉันเพราะฉันยกหญิงคนใช้ให้สามีนางจึงตั้งชื่อบุตรนั้นว่า อิส,สาคาต่อไปเลอาก็ตั้งคันอีกและให้บุตรชายคนที่หกแก่ยาโคบแล้วเลอาจึงว่าพระเจ้าประทานของดีให้ฉันบัดนี้สามีคงจะให้เกียรติฉันเพราะฉันได้ให้บุตรชายแก่เขาหกคนแล้วนางจึงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเสบูลุนต่อมาภายหลังนางก็มีบุตรหญิงคนหนึ่งตั้งชื่อว่าดีนาพระเจ้าทรงระลึกถึงและทรงฟังราเชลทรงให้นางมีบุตรนางก็ตั้งคันมีบุตรชาย นางจึงกล่าวว่าพระเจ้าทรงยกความอดสูของฉันไปแล้วนางจึงตั้งชื่อบทนั้นว่าโยเซฟกล่าวว่าขอพระยาเวส่งเพิ่มบุตรชายอีกคนหนึ่งให้ฉันอย่าโคมั่งคั่งจากทรัพย์สมบัติของลาบันเมื่อนางราเชลคลอดโยเซฟแล้วอย่าโคบก็พูดกับลาบันว่าขอให้ฉันกลับไปบ้านเกิดเมืองนอนของฉันเถิดฉันทำงานเพื่อได้ภรยาและบุตรแล้ว ขอมอบภรรยากับบุตรให้ฉันพาไปเพราะลุงรู้ว่างานที่ฉันได้รับใช้ลุงเสร็จแล้วแต่ละบันตอบว่าอยู่ต่อเถิดถ้าเจ้าจะช่วยลุงลุงอย่างรู้เหตุการณ์ได้ว่าพระยาเวทรงเอวยพรลุงพระเจ้าเจ้าจะเรียกค่าจ้างลุงเท่าไหร่ลุงจะให้อยาโคบตอบว่าลุงทราบอยู่ว่าฉันรับใช้ลุงอย่างไรและฝงประสุตว์ของลุงอยู่กับฉันอย่างไรเพราะว่าก่อนฉันมานั้นลุงมีแต่น้อยแต่บัดนี้ก็มีทวีขึ้นเป็นอันมาก ฉันจะก้าวไปทางไหนพระยาเวทรงอวยพรลุงทีนี้เมื่อไหร่ฉันจะทําอะไรสําหรับตนเองและครอบครัวได้เล่าลาบันจึงถามว่าลุงควรจะให้อะไรเจ้ายาโคบตอบว่าลุงไม่ต้องให้อะไรฉันแต่ถ้าลุงทําสิ่งนี้ให้ฉันฉันก็จะกลับไปเลี้ยงและดูแลสัตว์ของลุงต่อคือวันนี้ฉันจะไปตรวจดูฝูงสัตว์ของลุงทั้งหมดฉันจะคัดแกะที่มีจุดและแกะด่างทุกตัวออกจากฝูงและคัดแกะดําทุกตัวออกจากฝูงแกะและแพะด่าง แ,แพะที่มีจุดออกจากฝูงแพะให้สัตว์เหล่านี้เป็นค่าจ้างของฉันความซื่อตรงของฉันจะปรากฏในภายหน้าคือเมื่อลุงมาดูค่าจ้างของฉันถ้าพบตัวไม่มีจุดและที่ไม่ด่างอยู่ในฝูงแกะหรือตัวที่ไม่ดำในฝูงลูกแกะก็ถือเสียว่าฉันขโมยสัตว์เหล่านี้มาละบันจึงตอบว่าดีแล้วให้เป็นไปตามที่เจ้าพูดนั้นวันนั้นละบันก็แยกแพะตัวผู้ที่ลายด่างและมีจุดและแพะตัวเมียที่มีจุดและที่ด่างทุกตัวออกไป ส่วนทั้งหมดที่มีสีขาวและทั้งหมดที่มีสีดำในฝูงแพะแกะเขามอบให้บุตรชายของเขาเลี้ยงเขาจัดระยะห่างระหว่างเขาและยาโคบเป็นระยะทางการเดินทางสามวันและยาโคบก็เลี้ยงสัตว์ของลาบันที่เหลือนั้นยาโคบเอากิ่งไม้สดจากต้นกัมยานต้นอัลมอนและต้นปอโตบหูช้างมาปอกเปลือกออกเป็นรอยขาวๆให้เห็นไม้สีขาวเขาวางไม้ที่ปอกเปลือกไว้ในร่องตรงหน้าฝูงสัตว์ คือในรางน้ำที่ฝูงสัตว์มากินน้ำเมื่อมันมากินน้ำมันก็อยากติดสัตว์ฝูงสัตว์ก็ผสมพันธุ์กันที่ไม้นั้นดังนั้นฝูงสัตว์จึงมีลูกที่มีลายมีด่างมีจุดยาโคบก็แยกลูกแกะออกจากฝูงให้ฝูงนั้นหยุดตรงหน้าแกะลายและแกะดำทุกตัวในฝูงของลาบันแต่ฝูงสัตว์ของเขานั้นอยู่ต่างหากไม่ให้ปะปนกับฝูงสัตว์ของลาบันอยู่มาเมื่อสัตว์ที่แข็งแรงในฝูงจะผสมพันธุ์ยาโคบก็จัดไม้วางไว้ที่รางน้ำให้ฝูงสัตว์เห็น เพื่อให้มันผสมพันธุ์กันกลางไม้นั้นแต่เมื่อมีสัตว์ที่อ่อนแอยาโคบก็ไม่ใส่ไม้นั้นไว้ดังนั้นสัตว์ที่อ่อนแอจึงตกเป็นของลาบันแต่สัตว์ที่แข็งแรงเป็นของยาโคบยาโคบก็มั่งมียิ่งขึ้นมีฝูงแพะแกะมากมายคนช้ชายหญิงและฝูงอูดฝูงลาปฐมกาลบทที่31อ ยาโคบหนีไปพร้อมครอบครัวและฝูงสัตว์ยาโคบได้ยินบรรดาบุตรชายของลาบันพูดว่าอยาโคบแย่งทุกอย่างที่เป็นของพ่อเราเขาได้ความร่ำรวยทั้งหมดนี้จากสิ่งที่เป็นของพ่อเราอยาโคบสังเกตดูลาบันเห็นว่าลาบันไม่ดีต่อท่านเหมือนแต่ก่อนพระยาเวตรัดกับยาโคบว่าจงกลับไปยังดินแดนบิดาและญาติพี่น้องของเจ้าเถิดเราจะอยู่กับเจ้าอยาโคบก็ให้คนไปเรียกราเชลและเลอาให้มาที่ทุ่งเลี้ยงสัตว์ แล้วบอกนางทั้งสองว่าฉันเห็นว่าบิดาเจ้าไม่ดีต่อฉันเหมือนแต่ก่อนแต่พระเจ้าของบิดาฉันทรงอยู่กับฉันเจ้าทั้งสองรู้แล้วว่าฉันรับใช้บิดาของเจ้าด้วยเต็มกำลังบิดาของเจ้ายังบิดพลิ้วต่อฉันและเปลี่ยนค่าจ้างของฉันเสียสิบครั้งแล้วแต่พระเจ้าไม่ได้ทรงให้เขาทำร้ายฉันถ้าบิดาบอกว่าสัตว์ที่ด่างเป็นค่าจ้างของเจ้าสัตว์ทุกตัวก็มีลูกด่างและถ้าเขาบอกว่าสัตว์ตัวที่ลาย เป็นข้าจ้างของเจ้าสัตว์ทุกตัวก็มีลูกหลายหมดดังนี้แหละพระเจ้าจึงทรงยกฝูงปศสุสัตว์ของบิดาเจ้าประทานให้แก่ฉันเมื่อมาในฤดูที่สัตว์เหล่านั้นอยากติดสัตว์ฉันแหงหน้าขึ้นดูก็เห็นในความฝันว่าพวกแพะผู้ที่ผสมพันธ์กับฝูงสัตว์นั้นเป็นแพะลายแพะด่างและแพะมีจุดในความฝันนั้นทูตของพระเจ้าเรียกฉันว่ายาโคบฉันตอบว่าข้าพระเจ้าอยู่ที่นี่ท่านบอกว่า งยหน้าขึ้นดูแพะผู้ทั้งหมดที่ผสมพันธ์กับฝูงสัตว์นั้นเป็นพวกตัวลายตัวด่างและตัวมีจุดเพราะเราเห็นทุกสิ่งที่ลาบันทํากับเจ้าเราเป็นพระเจ้าแห่งเบดเอลที่เจ้าเจิมเสาศักดิ์สิทธิ์ไว้และปฏิญาณต่อเราไว้ที่นั่นบัดนี้จงลุกขึ้นออกจากดินแดนนี้และกลับไปยังดินแดนที่เจ้าเกิดราเชลกับเลอาจึงตอบว่าเรายังมีส่วนและมีมรดกในบ้านบิดาเราอีกหรือ บิดานับเราเหมือนแขกเมืองไม่ใช่หรือเพราะบิดาขายเราทั้งยังใช้เงินของเราหมดความร่ำรวยทั้งหมดที่พระเจ้าท่งนำไปจากบิดาของเรานั่นแหละเป็นของเรากับพวกลูกของเราบัดนี้ท่านจงทำทุกสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับท่านดังนั้นอย่าโคบจึงลุกขึ้นและจัดให้บุตรและภริยาขึ้นขี่อูดแล้วต้อนฝูงปศสุสัต์ทั้งหมดของท่านไปขนเข้าของทั้งสิ้นที่ท่านสะสมมาฝูงปศสุสัตว์ที่ท่านได้มา ที่ท่านสะสมได้ในปัดดานอารัมเพื่อเดินทางกลับไปหาอิสอักบิดาของท่านในดินแดนคณาอันเวลานั้นลาบันออกไปตัดขดแกะราเชลจึงขโมยรูปเคารพที่อยู่ในบ้านของบิดาไปด้วยส่วนยาโคบก็ลักลอบทําต่อลาบันคนอารัมโดยการไม่บอกให้รู้ว่าท่านตั้งใจจะหนียาโคบเอาทรัพย์สมบัติทั้งหมดหนีข้าแม่น้ำบ่ายหน้าไปทางเทือกเขากิเลอาด ลาบันตามทันยาโคบเมื่อถึงวันที่สามมีคนไปบอกลาบันว่ายาโคบหนีไปแล้วลาบันก็พาญาิพี่น้องไปกับเขาไล่ตามยาโคบเป็นระยะทางเจ็ดวันจึงทันยาโคบในถิ่นเทือกเขากิเลอาดแต่ในเวลากลางคืนพระเจ้าเสด็จมาหาลาบันคนอารัมในความฝันตรัสแก่เขาว่าระวังอย่าพูดกับยาโคบเลยไม่ว่าดีหรือร้ายลาบันตามมาทันยาโคบ ยาโคบตั้งเต็นอยู่ที่ถิ่นเทือกเขาส่วนลาบันกับญาติพี่น้องตั้งอยู่ถิ่นเทือกเขากิเลอาดลาบันกล่าวกับยาโคบว่าเจ้าทําอะไรเจ้าหลอกเราและพาลูกสาวของเราหนีมาเหมือนเฉเลยทําไมเจ้าจึงหนีเรามาอย่างลับๆแอบมาโดยไม่บอกให้เรารู้ถ้าเรารู้เราก็จะจัดส่งเจ้าไปด้วยความร่าเริงยินดีโดยให้มีการขับร้องด้วยรำมนาและพินเขาวคทําทไมเจ้าไม่ยอมให้เราจูบลาหลาน และลูกสาวของเราเล่านี่เจ้าทำอย่างโง่เขลาเจ้าอยู่ในกำมือเราแล้วเราจะทำร้ายเจ้าก็ได้แต่เมื่อคืนนี้พระเจ้าของบิดาเจ้าตรัสว่าระวังอย่าพูดเดียวหรือร้ายกับยาโคบเลยคราวนี้เจ้าต้องออกมาให้ได้เพราะคิดถึงบ้านบิดาเจ้าจริงๆแต่ทำไมเจ้าถึงขโมยพระของเรามายาโคบจึงตอบลาบานว่าเพราะว่าฉันกลัวฉันคิดว่าท่านจะยึดลูกสาวของท่านคืนจากฉันเสียส่วนพระของท่านนั้น ถ้าพบที่คนไหนก็อย่าไว้ชีวิตผู้นั้นเลยคนดูต่อหน้าญาติพี่น้องของเราท่านพบสิ่งใดที่เป็นของท่านก็เอาไปเถอะอยาโคบไม่รู้ว่าราเชลขโมยพระเหล่านั้นมาลาบันจึงเข้าไปในเต็นของยาโคบเต็นของเลอาและเต็นสาวใช้ทั้งสองคนนั้นแต่หาไม่พบจึงออกจากเต็นของเลอาแล้วเข้าไปในเต็นของราเชลส่วนราเชลเอารูปเคารพเหล่านั้นใส่ไว้ในกูบูดและนั่งทับไว้ ลาบันได้คลำดูทั่วเต็นก็หาไม่พบราเชลก็พูดกับบิดาว่าขอในท่านอย่ากโกรธเลยที่ดิฉันลุกขึ้นต่อหน้าท่านไม่ได้เพราะว่าดิฉันกำลังลำบากตามธรรมดาของผู้หญิงดังนั้นลาบันก็ค้นแล้วแต่ไม่พบรูปเขารบเลยส่วนยาโคบก็โกรธและต่อว่าลาบันยาโคบกล่าวกับลาบันว่าฉันทำผิดอะไรฉันทำบาปอะไรท่านจึงไล่าตามฉันมาอย่างนี้ท่านคลำดูสิ่งของของฉันทั้งหมดแล้ว ท่านพบอะไรที่เป็นของมาจากบ้านของท่านก็เอามาตั้งไว้ที่นี่ตรงหน้าญาติพี่น้องของเราและของท่านและให้พวกเขาตัดสินระหว่างเราทั้งสองฉันอยู่กับท่านมา20ปีนี้แกะและแพะไม่ได้แทงโลกและแกะตัวผู้ในฝูงของท่านฉันก็ไม่ได้กินที่สัตว์ร้ายกัดฉีกกินเสียฉันก็ไม่ได้นำมาให้ท่านฉันเองใช้ให้แล้วที่ถูกขโมยไปในเวลากลางวันหรือกลางคืนท่านก็เอาคืนจากฉันเวลากลางวันแดดก็เผาฉัน เวลากลางคืนก็หนาวเหน็บฉันนอนไม่หลับฉันอาศัยอยู่ในเรือนของท่านยี่สิบปีแล้วฉันรับใช้ท่านสิบสี่ปีเพื่อจะได้บทตรีสองคนของท่านและรับใช้ท่านหกปีเพื่อจะได้ฝูงสัตว์ของท่านท่านยังเปลี่ยนค่าจ้างสิบครั้งถ้าพระเจ้าของบิดาฉันพระเจ้าของอับราฮัมและผู้ซึ่งอิสอักยำเกรงไม่ทรงอยู่กับฉันแล้วครั้งนี้ท่านคงให้ฉันไปตัวเปล่าพระเจ้าทรงเห็นความทุกข์ใจของฉันและการงานตรากตรำที่มือฉันทำ จึงทรงห้ามท่านเมื่อคืนนี้ลาบันและยาโคบทำพันธสัญญาต่อกันแล้วลาบันตอบยาโคบว่าบุตรหญิงเหล่านี้ก็เป็นลูกของเราบุตรชายเหล่านี้ก็เป็นหลานของเราฝูงสัตว์นี้ก็เป็นของเราของทั้งสิ้นที่เจ้าเห็นก็เป็นของเราวันนี้เราจะทําอะไรแก่บุตรหญิงของเราหรือแก่เด็กๆที่เกิดมาจากพวกนางมาเถิดให้เราทําพันธสัญญาระหว่างเรากับเจ้าให้พันธสัญญานั้น เป็นพยายนระหว่างเรากับเจ้าฝ่ายยาโคบก็เอาศิลาก้อนหนึ่งตั้งไว้เป็นเสาแล้วยาโคบจึงพูดกับญาติพี่น้องว่าเก็บก้อนหินมาพวกเขาเก็บก้อนหินมากองสมไว้แล้วก็กินเลี้ยงกันที่กองหินนั้นลาบันจึงตั้งชื่อกองหินนั้นว่าเยกาสหดูทาแต่ยาโคบตั้งชื่อว่ากาเลเอตลาบันกล่าวว่าวันนี้กองหินนี้จะเป็นพยายนระหว่างเรากับเจ้า ดังนั้นเขาจึงตั้งชื่อว่ากาลลเอ็ดและมิสปาเพราะเขากล่าวว่าพระยาเวส่งเฝ้าอยู่ระหว่างเรากับเจ้าเมื่อเราจากกันไปถ้าเจ้าข่มเหงบุตรหญิงของเราหรือเจ้าได้ภรรยาอื่นนอกจากบุตรหญิงของเราแม้ว่าจะไม่มีใครอยู่กับเราก็จริงจำไว้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพยานระหว่างเรากับเจ้าและบานบอกยาโควบว่าดูกองหินและเสาหินนี้ที่เราตั้งไว้ระหว่างเรากับเจ้า หินกองนี้เป็นพยานและเสานั้นก็เป็นพยานว่าเราจะไม่ข้ามกองหินนี้ไปหาเจ้าและเจ้าจะไม่ข้ามกองหินและเสานี้มาหาเราเพื่อทําร้ายกันให้พระเจ้าของอับราฮัมและพระเจ้าของนาโฮซึ่งเป็นพระเจ้าของบิดาของเราทั้งสองทรงตัดสินความระหว่างเราอยาโคบก็สาบานโดยอ้างถึงพระองค์ที่อิสอักบิดาของเขายำเกรงยาโคบถวายเครื่องบูชาบนภูเขาและเรียกญาติพี่น้องของเขา มารับประทานขนมปังพวกเขารับประทานขนมปังและอยู่บนภูเขาคืนวันนั้นลาบันตื่นขึ้นแต่เช้ามืดโบหลานและบุตรหญิงวอวยพรพวกเขาแล้วก็ออกเดินทางกลับบ้าน